สำหรับคุณผู้หญิงหรือคนที่ชื่นชอบงานครัวแล้ว ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่หนีไม่พ้นนะคะ ก็คือเรื่องอุบัติเหตุในห้องครัว ไม่ว่าจะเป็นการโดนมีดบาด พริกกระเด็นเข้าตา ของแข็งตกใส่เท้า น้ำมันร้อนๆกระเด็นใส่ผิวหนัง หรือจะเป็นไฟลวกน้ำร้อนลวกใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าหากคุณโดนน้ำร้อนลวกหรือน้ำมันกระเด็น หรือเกิดแผลผุพองจากการถูกของร้อนแล้วนั้น การปฐมพยาบาลหรือรักษาแผลก็สามารถทำได้ทันทีเลยค่ะภายในห้องครัว โดยวิธีง่ายๆ เพียงแค่คุณตอกไข่แล้วก็แยกเอาแต่ไข่ขาว มาทาบริเวณที่คุณถูกน้ำร้อนลวก หรือเป็นแผลผุพองให้ทั่ว แล้วก็ทิ้งไว้จนแห้งนะคะ ทีนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้อีกสักครู่ใหญ่ๆ จนไข่ขาวแห้ง ก็ใช้น้ำเปล่าล้างออก ก็จะพบว่าจะไม่มีรอยแดงหลงเหลืออยู่เลยค่ะ และข้อสำคัญก็คือก่อนที่จะทาไข่ขาวนั้น อย่าให้แผลน้ำร้อนลวกไปถูกน้ำเย็นหรือว่าใช้ของอย่างอื่นมาทาแผลนะคะ แล้วก็ห้ามแคะแกะเกาด้วยค่ะ และเมื่อทาไข่ขาวแล้วก็อย่าให้แผลโดนแดดนะคะ เพราะว่าจะทำให้บริเวณแผลมีรอยดำค่ะ เพียงเท่านี้แผลจากการโดนน้ำร้อนลวกของคุณก็จะไม่ทิ้งร่องรอยไว้ให้เป็นที่ระลึกให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งการรักษาแผลจากน้ำร้อนลวกก็มีมานานแล้วในตำราการรักษาของคนจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ เหตุผลก็คือไข่ขาวเนี่ยมีสรรพคุณในการรักษาแผลน้ำร้อนลวก ก็เพราะว่าไข่ขาวมีโปรตีนสูง ซึ่งสามารถสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้กับร่างกายได้ อีกทั้งยังสามารถดูดซับน้ำมันส่วนเกินบนผิว ช่วยยกกระชับผิวและรูขุมขนนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นตอนวิธีการพอกหน้าด้วยไข่ขาวก็ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณนำไข่ไก่มาหนึ่งฟอง เพื่อให้ดียิ่งขึ้นก็ควรจะเลือกไข่ที่ไม่ใหญ่มากนักนะคะ เพราะจะมีปริมาณไข่ขาวที่มากกว่าไข่ใบใหญ่ๆ จากนั้นก็ทำการแยกไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงออกจากกัน ตีไข่ขาวให้ทั่ว แล้วก็มาทาทั่วบริเวณใบหน้ายกเว้นรอบดวงตาไว้นะคะ ทีนี้ก็ทิ้งไว้จนแห้งสนิทแล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาดที่อุณหภูมิปกติค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็จะรู้สึกถึงความกระชับบนใบหน้าและสิวเสี้ยนที่ลดลงค่ะ แต่คุณไม่ควรทำเกินสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เพราะจะส่งผลให้หน้าคุณแห้งจนเกินไปค่ะ